ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาหาค่า sin cos tan กันนะครับ ว่าแต่ละมุมมีค่าที่เท่าไหร่ บางเทคนิคเราอาจจะใช้วิธีการนับมือ หรืออาจจะใช้เทคนิคอื่นๆ ซึ่งแต่บางครั้งในช่วงที่เราสอบนะครับ ถ้าเกิดเราเขียนด้วยวิธีนี้อาจจะทำให้เราจำได้ค่าได้แม่นยำมากกว่า พี่จะบอกวิธีเทคนิคในการทำนะครับ ก็คือเราเขียนค่า sin cos tan ลงมาตามตารางด้านนี้นะครับ ด้านขวามือก็ตีตารางเป็น 5 ช่องนะครับ ก็คือมุม 0 องศา 30 45 60 แล้ว 90 องศา นี่คือมุมคร่าวๆที่เราใช้ในการ ทำข้อสอบอยู่ประจำนะครับจากนั้นเราก็เขียนเลขตลอดนะครับ มุม 0 ก็คือเขียน 0 ก่อนเลยครับ 0 1 2 3 4นี่คือเขียน 1 2 3 4 ไปก่อนนะครับ จากนั้นติด square root ให้ทุกตัวนะครับ ติด square root ติด square root ติด square root square root ให้กับทุกตัว จากนั้นหารด้วย 2 ทุกตัวนะครับ หารด้วย 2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 เราก็จะพบว่าคำตอบที่เราได้ก็คือ square root 0 ก็คือ 0ได้คำตอบแล้วก็คือ 0 ตัวนี้ก็คือ square root 1ส่วน2ก็คือเท่ากับ1ส่วน2 square root 2ส่วน2ก็จะใช้ตัวนี้เลยก็ได้ หรือ square root 2ส่วน2เนี่ยครับ ก็คือ square root 2คูณด้วย square root 2หรือบางครั้งเราก็จะตอบในลักษณะของ1ส่วน square root 2ก็ได้ ก็คือเท่ากัน1ส่วน square root 2ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้เท่าเดิมก็คือ square root 3ส่วน2ตัวนี้ square root 4ก็คือเท่ากับ2ใช่ไหมครับ ก็คือ2ส่วน2เท่ากับ1เนี่ยเราก็จะได้แล้วก็คือ0 1ส่วน2 1ส่วน square root 2 root 3ส่วน2แล้วก็1จากนั้นทำไงครับ จับสลับกันครับ เอาเลข0มาไว้ด้านท้ายสุด ตัวนี้ก็จะเป็น0จับเลข1ตัวนี้เป็น1มาไว้ฝั่งนี้สุด ค่า cos ก็จะเป็น1ตัวนี้จับลงมาเลยครับ45องศาเท่าเดิม มีค่าเท่ากับเท่าเดิม cos กับ sin 45องศามีค่าเท่ากัน ตัวนี้ก็คือจับสลับกันนะครับ30องศามาฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็น1ส่วน2จับ square root 3ส่วน2มาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น square root 3ส่วน2เราก็จะได้ค่า sin กับ cos แล้ว ค่า tan ก็คือเท่ากับ sin ส่วนด้วย cos นี่คือค่า tan เพราะฉะนั้นก็คือเอาตัวนี้หารด้วยตัวนี้0หารด้วย1ก็คือ0 1ส่วน2 1ส่วน1ส่วน2หารด้วย square root 3ส่วน2ก็คือมีค่าเท่ากับ 2หารด้วย square root 3เราสลับด้านขึ้นบนนะครับตัวนี้ก็จะตัดไป ที่มีค่าเท่ากับ1ส่วน square root 3เราก็จะได้1ส่วน square root 3ส่วนตัวนี้ มีค่าเท่ากันหารกันก็คือ square root 1ส่วน square root 2หารด้วย1ส่วน square root 2หรือมีค่าเท่ากับ1ส่วน square root 2คูณด้วย square root 2ส่วน1ตัดกันเท่ากับ1ตัวนี้ก็จะเป็น1ตัวนี้ก็สลับกัน square root 3ส่วน2หารด้วย1ส่วน2ก็กลับขึ้นข้างบนก็คือจะเป็น2ส่วน1ตัวนี้ ก็จะเป็น square root 3ส่วนตัวนี้1ส่วน0ก็คือจะมีค่าอนันต์ จริงๆแล้วเราจะไม่ตอบ จะไม่มีค่า ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือลักษณะของ sin cos tan นะครับ หลังจากนั้น เราก็เขียนตารางเพิ่มให้เป็น ก็คือส่วนกลับของ sin cos tan เราก็จะมาพูดถึง cosec cosec sec แล้วก็ cot cosec ก็คือ1ส่วน sin sec ก็คือ1ส่วน cos cot ก็คือ1ส่วน tan ประมาณนี้ จากนั้น1ส่วน sin เราก็เอาค่าตัวนี้มาใส่เลยครับ1ส่วน sin 1ส่วน0อันนี้ก็จะเป็น1ส่วน0ก็จะเป็นค่าอนันต์ ซึ่งค่าอนันต์เนี่ยเราถือว่าในทางเชิง ไซในเชิงของตรีโกณมิติเราจะไม่นำมาคิด ก็ถือว่าเป็นตัว NA ไป ตัวต่อมาก็คือ1ส่วน sin 1ส่วน1ส่วน square 1ส่วน square root 2 1ส่วน1ส่วน2นะครับ จริงๆมันก็คือ1ส่วนด้วย1หารด้วย1ส่วน2กับด้านที่ข้างบนก็คือ1ส่วน1 2ส่วน1เราก็จะได้มีค่าเท่ากับ2ตัวนี้ก็จะเป็น2 1ส่วน sin โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น1ส่วน square root 2ตัวนี้ก็จะเป็น1ส่วน square root 2 1ส่วน square root 2หรือมีค่าเท่ากับ square root 2 1ส่วน root 3ส่วน2 1ส่วน root 3ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับ2ส่วนด้วย square root 3ตัวนี้1ส่วนด้วยตัวนี้ก็คือ1ก็คือเท่ากับ1จากนั้นเราได้คำตอบแบบนี้เราก็ทำเหมือนเดิมกับ ข้างบนเมื่อกี้ครับเอา หัวมุมสลับมาอยู่ด้านนี้ตัวนี้จะเป็นค่าอนันต์เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็น1ตัวนี้ ก็จะเท่าเดิม ตัวนี้สลับมาด้านนี้ ก็คือ2ส่วน square root 3 2ตัวนี้สลับมาด้านนี้ก็คือ2เราก็จะได้แล้ว ส่วน cot ก็คือเหมือนเดิม1ส่วน tan 1ส่วน tan หรือ tan ก็คือ sin ส่วน cos เพราะฉะนั้น1ส่วน cot ก็คือ cos ส่วนด้วย sin cos ส่วนด้วย sin cos ส่วนด้วย sin ก็คือเอาตัวนี้ ก็คือ1ส่วนด้วย0ก็คือจะเป็นค่าอนันต์ cos ส่วนด้วย sin ก็คือ square root 3ส่วน2ส่วน2หารด้วย square root 1ส่วน2สลับขึ้นข้างบนก็คือ2ส่วน1มีค่าเท่ากับ square root 3ตัวนี้ก็หารกัน มีค่าเท่ากับ1เอา cos ส่วนด้วย sin ก็คือ square root 2 1ส่วน square root 2หารด้วย1ส่วน square root 2มีค่าเท่ากับ1จากนั้นก็1ส่วน2หารด้วย square root 3ส่วน2ก็จะมีค่าเท่ากับเอา2ขึ้นข้างบนหารด้วย square root 3ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน square root 3ตัวนี้ก็จะเป็น0ส่วน1 0ส่วน1ก็มีค่าเท่ากับ0นี่คือตารางทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำข้อสอบนะครับ ก็ค่าที่ได้ก็ตามนี้เลย โอเค